สวัสดีครับพบกันเช่นเคยกับเอก Portractor กำแพงเพชรนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่แปลงไร่อ้อยของชาวไร่อ้อยอำเภอไทรทองวัฒนานะครับผมอันนี้เป็นแปลงไร่อ้อยที่รื้อตอนะครับโดยแปลงนี้ใช้วิธีการจัดการแปลงด้วยการใช้พรวน 22 จานรุ่นงานหนักของ Portractor กำแพงเพชรนะครับโดยพรวน 22 จานรุ่นงานหนักตัวนี้จะมีน้ำหนักเฉลี่ยเนี่ยเกือบ 2 ตันนะครับทำให้สามารถบุกเบิกในพื้นที่แปลงที่ยังไม่ได้ไถได้นะครับรื้อตออ้อยได้และที่สำคัญเป็นใบจากก็สามารถสับวัชพืชสับ ตออ้อยเก่าทิ้งได้ด้วยนะครับอันนี้เป็นคุณสมบัติเด่นๆของพานพรวน 22 จานของ Portractor กำแพงเพชรที่มีรุ่นที่เป็นรุ่นน้ำหนักเยอะพิเศษนะครับผมหลังจากเราลงผ่านพรวน 22 จานรุ่นหนักแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้เลยครับเป็น combine 3 ขานะครับเป็น combine ที่มี ripper ระเบิดดาน 3 ขาแล้วก็มี power harrow นะครับอยู่ด้านหลังในการย่อยดินแล้วก็มีลูก packing นะครับอยู่ด้านหลังอีกตัวหนึ่งสำหรับการปิดความชื้นนะฮะเป็นเครื่องโดยเจ้าขา
มือที่
ripper ของ combine ตัวนี้นะครับสามารถลงไปในดินเนี่ยในความลึกเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ 55 65 หรือ 70 เซนได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับแรงม้าของรถหรือต้นกำลังของรถแทรกเตอร์ที่มาใช้นะครับถ้าต้นกำลังเยอะก็สามารถลงได้ลึกนะครับทำให้ระเบิดชั้นดานใต้ดินได้ดีนะครับผมและที่สำคัญอย่างตัว power harrow ด้านหลังเนี่ยครับก็สามารถทำงานตีดินเนี่ยในความลึกอยู่ประมาณ 26 เซนซึ่งเป็นชั้นดินที่เหมาะสมในการใช้เครื่องปลูกชนิดต่างๆมาทำงานเพราะเครื่องปลูกเนี่ยเราจะใช้งานทำงานอยู่ในชั้นดินประมาณ 20 เซนอยู่แล้วนะครับทำให้มีพื้นที่ดินที่เป็นร่วนซุยในกบลำอ้อยเนี่ยเหลือเยอะนะครับผมส่งผลให้ครับอ้อยเนี่ยสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับเพราะว่าดินรัดลำอ้อยได้ดีนะครับการอัตราการงอกก็จะดีขึ้นด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นคุณสมบัติเด่นๆของเจ้าคอมไบสามขาของเรานะครับเครื่องมือที่
เป็นผม
ลดขั้นตอนในการเตรียมดินนะครับจากขั้นตอนเดิมที่เราเคยใช้อาจจะ7ขั้นตอน5ขั้นตอนนะครับแปลงนี้จะเหลือขั้นตอนเพียงแค่22 จานคอมไบแล้วก็การปลูกนั่นคือ3ขั้นตอน แล้วถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆนะครับที่เป็นของ Portractor ก็สามารถคลิกลิงก์โปรไฟล์สอบถามได้เลยนะครับหรือติดต่อทุกช่องทางออนไลน์ของ Portractor กำแพงเพชรและทุกสาขาเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมเอก Portractor กำแพงเพชรก็ขออนุญาตนำเสนอข้อมูลนะครับดีๆในการเตรียมดินในการลดขั้นตอนลดต้นทุนลดการใช้เงินนะครับไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม